สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เฮากำลังสิเดินทางไปทำการแสดงอยู่ที่บ้านสีแก้ว ตำบลสีแก้ว อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรครับ กับทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับพี่น้องพุ่นลูกเต้ากะได กำลังสิออกจากบ้านครับพี่น้องลูกเต้า กันนอนหลับอยู่ใต้รถพุ่นนะสิได้ไล่ออกแล้วก็สิเอารถออกนะครับพี่น้อง ฝากถึงพี่น้องแฟนคลับ พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนนะครับผู้ใดอยู่ใกล้นะครับมื้อแลงมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจในเด้อพอกันครับมื้อแลงผู้ใดอยู่ใกล้ผู้ใดสะดวกมาหามาให้กำลังใจหน้าเวทีนำแน่ครับพี่น้องกับทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับผมดาวร้ายยิ้มเด็ดนะครับหนุ่มปากหนุ่มเพชรภูพานนะครับพี่น้อง ลำเรื่องต่อก่อนทำนองลำเพลินสอดแจ้งครับพี่น้อง <laughs> ลูกเต้าก็ได้ พ่อจะเอารถออกแล้วลูกเอ้ยคุณ <laughs> ลูกเลยลูกเลยลูกเลยย่างอยู่ พี่น้องเบิ่งนอนใต้เต็มรถใต้ท้องรถอยู่สิให้เบิ่ง พุ่นพี่น้อง นอนเต็มใต้ท้องรถอยู่พุ่นตัวหนึ่งก็ได้ นี่ตัวนี้มาแล้วพุ่นอยู่ใต้สะแนนก็มีครับพี่น้อง มันสิมักนอนอยู่จังซี่แหละครับพี่น้อง กำลังสิออกจากบ้านนะครับ เบิ่ง นอนอยู่ใต้สะแนนพี่ <laughs> เต็มอยู่พุ่น พ่อสิไปหาเงินเลยเด้อลูกพ่อสิไปร่ำเลยเด้อเด็กๆ ให้พ่อมันหมานในเรื่องมือแรงเด้อลูกเด้อ พ่อมันหมานเลยเด้อลูกเด้อย้ำออกเด้อเด็กๆเด้อบัดนี้เด้อ สิออกจากบ้านเลยเด้อ พ่อจะไปเลยเด้อลูก ย้ำออกจากอันนี้เด้อบัดนี้ พ่อสิเดินทางแล้วย้ำออก พุ่นตัวหนึ่งไปขาบยังอยู่พุ่น จะเอาเด็กๆออกจากใต้ท้องรถเลยได้บัดนี้ ไปไหมย้ำออกไหมลูก นี่นะครับสิออกจากบ้านแต่ละเทื่อก็ได้ไล่ออกจากนอกรถไปย้ำออกไหมจุก้า ของคออยู่ตัวนี้ก็ดี ไปแล้วพอกันนะครับพี่น้องมือแรงผู้ใดอยู่ใกล้พี่น้อง น้องพอกพี่น้องเอ่อร้อยเอ็ดก็อยู่ใกล้อยู่กับมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจในเด้อพี่น้องยโสธรครับมือแรงพอกันเบิ่งฟรีสอดแจ้งนะครับพอกันเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจในเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวไปฮอดหลังเวทีฮอดงานนะครับผมถึงงานแล้วถึงหลังเวทีสิถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งว่า เอ่อหมอลำ เป็นจังไดนะครับหมอลำยามนี้ก็มีแต่บุญบั้งไฟนะครับช่วงนี้หน้าฝนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศหลังเวทีมาให้พี่น้องได้เบิ่งครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับเจอกันหลังฮ้านครับพี่น้องเดี๋ยวสิมาอัปเดตความเคลื่อนไหวครับเจอกันครับ